โอมชานติ วันนี้วันที่ 4 เดือนมกราคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ได้บริจาคความอ่อนแอของลูกแล้ว ถ้าลูกนั้นทำผิดใดๆ จงบอกบาบาถึงมัน อย่าได้พิจารณาตัวลูกเองว่าเป็นคนที่ฉลาดมากๆ อย่าได้เคยบึ้งตึงอยู่กับใคร คำถามของเมอรีในวันนี้ ลูกควรจะคิดถึงอะไร และขณะเดียวกันก็คงอยู่ในความสุขอันไม่มีที่สิ้นสุด ในประเด็นใดที่ลูกจะต้องไม่เคยขุ่นมัว ซ้ำคำถาม ลูกควรจะคิดถึงอะไร และขณะเดียวกันก็คงความสุขนั้นไว้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในประเด็นใดล่ะที่ลูกจะต้องไม่เคยขุ่นมัวเลย คำตอบ ให้คิดถึงว่าลูกเดี๋ยวนี้กำลังศึกษาราชาโยคะอย่างไร แล้วลูกต่อมาจะมาเป็น ราชาสุริยะวงศ์และจันทรวงศ์ได้อย่างไร ลูกนั้นยังจะสร้างปราสาทที่สวยงาม เดี๋ยวนี้ลูกกำลังจะไปสู่แผ่นดินแห่งความสุขของลูกผ่าน แผ่นดินแห่งความสงบ ที่นั่นทุกสิ่งนั้นจะอยู่อย่างชั้นหนึ่ง ลูกนั้นยังจะได้รับ ร่างกายที่สวยงาม เป็นอิสระจากโรคภัย ถ้าลูกคนใดมีความเจ็บป่วยของร่างกายในชาติร่างสุดท้ายเก่าๆของลูกนี้แล้ว อย่าได้ขุ่นมัวกับมัน แต่จงกินยา ดังนั้นเมื่อเรานั้น จดจำ และ เรานั้นมีสำนึกรู้ ประเด็นเหล่านั้นต่างๆของยุคทองทั้งหมดนั้นได้แล้ว และบาบาก็บอกว่าความสุขของเราอันไม่มีสิ้นสุดก็จะคงอยู่กับเรา สาระของคุณธรรมสำหรับวันนี้ จุดแรก จงให้ความนับถืออย่างมากมายกับผู้ที่ฉลาด ในความรู้และก็โยคะ ผู้ที่ทำงานรับใช้ที่ดีมากๆ พูดกับพวกเขาด้วยความสุภาพและความเคารพ อย่าได้บึ้งตึงอยู่กับกันและกัน จุดที่สอง ให้มีชีวิตอยู่ในสกุลบรามิน อย่าง เป็นเหมือนกับน้ำนมและน้ำตาลอย่างมากๆ ปกป้องตัวลูกเองจากการนินทาเล่าเรื่องและคิดถึงคนอื่นๆ แน่นอนให้อยู่ในการเป็นเพื่อนกับสัจจะ พรของบัพดาดาในวันนี้สำหรับเราลูกๆขอให้ลูกนั้นเป็นอิสระจากแรงดึงดูดทั้งหลาย แล้วให้มีประสบการณ์สภาพที่โบยบินด้วยสภาพ double light ของลูก ซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นอิสระจากแรงดึงดูดทั้งหลาย แล้วให้มีประสบการณ์สภาพที่โบยบินด้วยสภาพ double light ของลูก เวลาสำหรับสภาพไต่เต้าเดี๋ยวนี้ได้จบลงแล้ว เดี๋ยวนี้นั้นเป็นเวลาสำหรับสภาพที่โบยบิน สัญลักษณ์ของสภาพที่โบยบินก็คือ การอยู่อย่างเป็น double light ของลูก ภาระเพียงเล็กน้อยจะนำลูกตกลงมาได้ ไม่ว่าจะเป็นภาระในสันสกาของลูก บรรยากาศ ของความสัมพันธ์หรือการติดต่อ กับดวงญาณอื่นๆบางดวง หรือภาระชนิดต่างๆก็จะสร้างการผันผวนได้ มันเป็นภาระของสันสกาบรรยากาศของความสัมพันธ์การติดต่ออยู่กับ ดวงญาณบางดวง ภาระต่างๆจะสร้างการผันผวนขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นอย่าได้มีการติดยึดใดๆ ขออย่าได้มีการดึงดูดไปหาลูก เมื่อลูกนั้นเป็นอิสระจากแรงดึงดูด แล้วลูกก็มาเป็น double light ต่อมาลูกก็จะสามารถเป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อมได้ คติพจน์ในวันนี้ จงมาเป็นแม่เหล็กแห่งความรักที่แม้แต่ผู้ที่ประณามลูก ก็จะเข้ามาใกล้ลูก แล้วประพรมลูกด้วยดอกไม้ จงมาเป็นแม่เหล็กแห่งความรักที่แม้แต่ผู้ที่ประณามลูกจะเข้ามาใกล้ลูก และประพรมลูกด้วยดอกไม้ ประสบการณ์สภาพของการอยู่อย่างหลอมเข้าไปในความรัก ในเดือนมกราคมจงมาเป็นผู้ที่หลอมอยู่ในความรักของพ่อ ในหนทางที่สำนึกฉัน และของฉันจบสิ้นไป ให้อยู่หลอมเข้าไปในการจดจำของพ่อบนพื้นฐานของความรู้ และการหลอมนี้ก็จะถูกเรียกเป็นสภาพของการอยู่อย่างหลอมเข้าไปในความรัก เมื่อลูกนั้นหลอมเข้าไปในความรักแล้วนั่นก็คือเมื่อลูกนั้นหลุดหายเข้าไปในความรัก ลูกก็จะมาเป็นผู้ทัดเทียมกับพ่อได้ บาบาบอกว่าเมื่อลูกนั้นหลอมเข้าไปในความรักนั้นก็คือเมื่อลูกนั้นหลุดหายเข้าไปในความรักลูกก็จะมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมกับพ่อได้ อัจฉะโอมชานติ